ครับอยู่กับผมนะครับบิดสันแน็คนะครับ ที่ผมก็ได้กรอกขี้เป็ด ได้เกือบเยอะเลยแต่อาจจะดูน้อยไปนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ก็มาถึง ข้อที่2สมนี่นะสม ผมก็กรอกได้เยอะสมนี่ คอกนี้น่าจะกรอกประมาณวันที่4แล้วสม คอกนี้กรอกได้วันที่4สม4ก็วันที่4ก็วันนี้สม เริ่มกรอกในวันที่31นะสม นะครับได้เยอะมากอันนี้มัดเรียบร้อยสม หุ่นคอกนู้นก็กรอกเสร็จแล้วสม หลังจากที่ใช้เวลากรอกโอ้โห นานมากสม1 อาทิตย์สม1 อาทิตย์นะนี่ ฝั่งนี้ก็ยังไม่มัดด้วยสมนี่เดี๋ยวพามาดูไกลสม ฝั่งนี้ก็มัดอยู่นะครับแต่ว่ามัดยังไม่หมด นะสมนี่ก็มัดแล้วนะสมยังไม่มัดก็มีสม นี่ยังเหลือสมมันยังเหลือสมขี้เป็ดนะนี่ ผมก็ต้องแบบแก้สมแก้นะ นี่ฝั่งนี้ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับสม เพราะนี้ก็ใช้เวลาประมาณโอ้โห4 วัน 5 วันนะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนนะครับผม นี่ ตรงนั้นก็เป็นคอกที่3นะครับคอกที่3นี่เรามาดูฝั่งนี้กัน นี่ฝั่งนี้ก็จะยากนิดหนึ่ง นะครับผมนี่ โอ้ มันอาจจะเปียกนิดหนึ่งผมนี่ มันจะยากนะครับคอกนี้มันจะยากนะครับผม เพราะว่ามันมีแบบเปียกๆด้วยนะผม ด้านใต้อาจจะมีเปียกๆครับด้านบนก็เหมือนกัน นะครับผม คอกนี้ก็กรอกง่ายผม แรกๆอย่างง่ายแต่ว่า นี่ก็มีไก่ก็มีไก่นะ น่าจะเป็นไก่พันธุ์หรือเปล่า นะครับตัวเดียว น่าจะเข้ามาไข่หรือเปล่ายังไม่รู้นะ นี่ผมมาเจอต้น อะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็นต้นมะม่วงหรือเปล่า นี่มันมีเห็ดนะผมเห็ดตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรแต่ผมหยิบให้ดู โอ้ คล้ายๆเห็ดลิ้นจือนะครับแต่มันเป็นสีขาวแต่มันออกเป็นสีขาวๆนะ นี่ แต่นี่ไม้มันผุลงน่าจะเป็นต้นมะม่วงหรือเปล่า นี่แล้วก็มีรังปลวกลง รังโคตรใหญ่สมดู <laughs> บรรยากาศดีมากสมเลย โอ้อันนี้ต้นไม้ใหญ่สมเห็นไหมด้านนอกนะ น่าจะเป็นต้นอะไรยังไม่รู้เหมือนกัน ผมจำชื่อมันไม่ได้ที่นี่ก็มีห้องน้ำให้ฟรีก็มีห้องน้ำให้ฟรีนะ เวลา ปวดอุจจาระก็เข้าไปถ่ายในนี้นะ นี่เขาจะมีธรรมชาตินะสม ต้นมะม่วงจริงๆนี่ต้นแก้วมังกรนะสมนี่ ต้นแก้วมังกรนะ นี่ ผู้ชมดูไปก็ นี่อันนี้เป็นเห็ด หูหนูสม เห็ดหูหนูสมไหม แต่มันเน่าแล้วสมนี่ หูหมูหรือหูหนูปะบางคนเรียกนะไม่เหมือนกัน นะครับเป็นเห็ดที่สามารถกินได้นะครับสมนี้ ไม้มันผุแล้วนะครับผม เราควรระวังนะครับผม ไม่รู้ว่าคือต้นอะไรนะครับผม นี่ โอ้แปลกมากตัวมันแปลกมากนะ ที่นี่ก็ธรรมชาติก็อากาศก็เย็น ดีนะที่ได้ทำในร่มสมนี่ แรกๆผมทำง่ายสมมันแค่แบบว่า เนี่ยเก็บ นี่ เอางี้เอาสมเอามือแกะเอาตรงมันก็ง่ายๆนะนี่ ทีนี้ก็ไม่ค่อยน่าแบบกรอกนิดหนึ่ง นะครับใช้เวลากรอกแค่หลายวัน นะครับ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ โรงเรียนจะเอา ยามาพ่นนะครับยามาพ่นนะ ยาฆ่าเชื้อนะครับ พวกนู้นก็ยังไม่ทำนะครับต้องรอก่อน <laughs> วันนี้ผมก็ตัดผมใหม่นะเมื่อวานนี้สมไปตัดที่บ้านน้องผำนะ หล่อสม ลองทรงสูงสม ไม่รู้ว่าลองทรงสูงจริงหรือเปล่า นะครับสมหล่อมากสมผมนี่นะ แต่ก่อนเห็นผมยาวมากสม คนเห็นเขาว่าเออ ทำไมไม่ตัดผมอะ <laughs> เขาสงสัยหลายคนนะ นี่ก็จะมีตัวนี้สม กั้นไว้นะล้อมไว้สม ไม่ใช่ล้อมนะ กั้นไว้เอากั้นไว้นะให้ พวกเป็ดพวกอะไรมัน บินออกไปกระโดดออกไปนะเป็ดมันก็บินได้เหมือนกัน นะครับผม นี่ ไฟนี้ไม่รู้ว่าเปิดไว้กี่วันสม น่าจะเปิดไว้หู เป็นอาทิตย์แล้วนะไม่เคยปิดกี่ครั้งนะสม นี่ เปิดไว้จนมันแบบ มาแตกบางทีมันแตกมันไหม้ก็มี นะครับสม นี่เหมือนตัวนี้สม เปิดไว้จนมันไหม้สมดู นะครับสม เปิดไว้จนมันไหม้นะครับสม มันไหม้นะ เดี๋ยวก็มีคนมาถอดนะครับผมเปิดไว้จนมันไหม้นะ อย่าไปจับไฟจะช็อตนะครับผม นี่ตัวนี้เขาเปิดไว้จนไฟมันไหม้นะผมนี่เห็นรอยนะ แสดงว่าไฟมันไหม้สมนี่ ไฟมันไหม้นะ จนไฟมันลุกเลยนะ มันร้อนจนมันก็ทำให้มันไหม้เหมือน ตัวนี้ก็อาจจะใส่เหมือนกันนะครับผม ด้านนี้มี ลูกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ด้วยครับ รัชกาลที่9จริงผมมันยากผมต้องรอดตัวนี้มาผม มีลูกในหลวงด้วยผม คอกนี้ก็ น่าจะแกะเอาเหมือนกันนะครับผมต้องใช้ จอบถาง หรือว่าปักโจกสมจอบนะ ต้องใช้จอบถางเอานะครับผม คลองนี้ ยิ่งจะยากสมดูแล้วนะ ทรงนะผม ดูทรงมาแล้วนะ ถ้าก่อคอกนี้เสร็จไม่รู้ว่าตาอย่างใจไปก่อคอกไหนน่าจะมีคอกด้านไหนนู้นอีกผม นู่นด้านไหนนู้นนะ แล้วก็ ที่สวนตรงนู้นด้วยที่สวนกล้วยตรงนู้นด้วยนะครับผม ที่ผมไปถ่ายคลิปให้ชม ได้ดูกันในตอนนั้นเนาะ เก็บขวดนะครับผมตอนนั้นนะ อีกแค่ไม่กี่วันนะครับก็จะได้เจอกันเก็บขวดเหมือนเดิมนะครับเก็บขวดกันยายน นะครับปีที่แล้วไม่ได้ถ่าย กันยายนให้ดู เพราะว่าโทรศัพท์ผมพังนะครับเมื่อ เดือนกันยาประมาณเดือนสิงหากันยานั่นแหละ <laughs> ผมก็มาเปิดเมื่อตุลานะครับผมตุลาพฤศจิกานั่นแหละ อีกไม่กี่เดือน นะครับก็จะปิดเทอมแล้วผม เดือนนี้ก็เดือนกันยานะครับวันนี้วันที่5กันยา นะครับ ใครไปดูหนังบ้างวันนี้สมหนัง ลุงโทนี่นะครับหนังลุงโทนี่นะ อะไรทัวร์ VIP 5 กันยายน เข้าสายวันนี้นะครับผม นี่ตอนนี้ก็จะมีพวก ฝา โอ่งนะสม เขามารีไซเคิลนะครับเพื่อให้เป็นแบบที่ ตัวนี้จะไหม้เหมือนกัน ใช่หรือเปล่าครับ ไหม้ผมมัน ไม่ได้ไหม้ผม ไม่อยากจับผมกลัวมันจะช็อตนะ โอ้สมบูรณ์มากสมใจแล้ว ก็ยังมีพวกหยากใหญ่สมหยากใหญ่นะ ธรรมชาติมากสม พวกนี้ยังไม่เข้าไปดูนะว่ามันจะง่ายหรือไม่ง่าย ผมมองเข้าไปเหมือนมันจะง่ายแต่ว่า ยากนี่เนี่ยสมยาก เยอะคือมันจะเยอะนะ ตายหาสมตายหาอะไรผมเนี่ย มันมีธรรมชาติแบบนี้ก็ดูเหมือนป่าเหมือนอยู่ในป่าสม เหมือนผมเข้าไปอยู่ในป่า นะครับผู้ชม ผมเข้ามากอกขี้เป็ดตัวนี้ก็ น่ากลัวสมน่ากลัวนะกลางวันก็ยังน่ากลัว นี่ล็อกๆนี่มันก็ยังเหลือชม มันก็ยังเหลืออยู่ นะครับผู้ชม ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ก็ได้รับชมคลิปเก็บขวด เดือนกันยายนนะประมาณที่ 7 กันยายนนี้นะครับ เริ่ม เก็บขวด นะครับ ผมเก็บนานแล้วแหละชมแต่ว่ามาถ่ายคอนเทนต์ให้ดูเฉยๆถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ คราวนี้ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ผมก็มาประมาณ 10 โมงครับ ผมจะมากรอกไว้ประมาณ หกกระสอบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปกินข้าวครับ ว่าตอนนี้มันจะเที่ยงสมันมา 10 โมงนะ ไม่รู้ว่าจะกรอก ได้หกกระสอบหรือไม่ได้ชม <laughs> เดี๋ยวคอยดูก่อนนะชม เดี๋ยวเจอกันในตอนบ่ายนะชมเจอกันตอนบ่ายนะ โอเคนะชม เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ชม ว่าผมก็ลำบากนิดหนึ่งชม ทำอะไรมันก็โหวุ่นวายนิดหนึ่งชม ปกติผมมากรอกขี้เป็ด ที่นี่ก็ทำนานทำนานนะมันก็ทำให้แบบ มันกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงบางทีกล้ามเนื้อมันก็ปวดเมื่อยตามร่างกายบ้างชม ปวดข้อปวดเอ็นบ้างนะครับ ใครว่าทำงานไม่เหนื่อยชมทำงานก็ต้องไม่ทรมานด้วยชม บางทีใครไม่รู้ว่าทำงานมัน ไม่เหนื่อย ไม่เคยทำ ผมก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะทำงานเท่าไหร่ ร้านเราไม่ต้นมะเขียบสมมะเขียบนะ มะเขียบก็กำลัง ดกนะเป็นฤดูของมันเนาะฤดูมะเขียบรวม โอ้เป็นต้นหมากรวมต้นหมากนะ น่าจะตายแล้วชมต้นหมากนะ ด้านนอก นะครับชม โอเคสามีก็ขอตัว กรอก ขี้เป็ดต่อชมเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะชม เดี๋ยวโรงเรียนจะมาว่าผมนะเหมือนครั้งนั้นละว่าผมหลายครั้งนะ ไว้ทำงานช้าอย่างผมเป็นคนที่ทำงานช้ามากผมแต่ก็ไม่ค่อยช้ามากเท่าไหร่นะครับพอได้ผมก็ <laughs> ไม่เคยทำไม่เคยมากรอกขี้เป็ดนะครับ ขี้วัวนี่เคยกรอกหลายครั้งนะแต่ว่าไม่มันก็ไม่ค่อยชินเหมือนกันนะครับผม ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับผมก็ต้องแบบ ทำใหม่นะครับผมทำใหม่นะ อันนี้มันก็จะแกะง่ายใช้มือแกะนะ นี่ อันนี้ก็ขี้เป็ดนะผมขี้เป็ดนะ ใช้มือเปล่าๆจับเลยผม อันนี้ทรายผม แต่ที่เป็นก้อนนะไม่ทรายผมอันนี้เป็นก้อนหินนะ เป็นก้อนดินนะผมเขาไม่เอานะ ผมก็ใส่กระสอบไปหลายครั้งนะ โดนด่าเลยผม <laughs> นี่ นะครับ นึกว่ามันจะง่ายๆครับ งานง่ายๆก็ทำนานครับ โอเคสามีก็ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณผม เจอกันตอนบ่ายนะครับ